กลับมาสู่ฮัลโหลวันหยุดนะฮะกับการต้อนรับนะฮะรุ่นน้อง TheStar แปดนะฮะทั้งแปดคนนะฮะมาถึงเกมนี้เกมของเรามีชื่อว่าล้วงแล้ว
ครับผม ร้องแน่นอนนะครับเป็นนักร้องนะครับนอกจากร้องเพลงเก่งแล้วนะฮะไหวพริบปฏิภาณเนี่ยต้องดี
จริง
กติกาการเอ่อกติกาการเล่นเกมนี้นะฮะง่ายมากนะครับเรามีกล่องมาใช่ไหมฮะ
อืม
เดอะสตาร์เอามือล้วงเข้าไปและยกอุปกรณ์ขึ้นมา
ป้าบขึ้นมา
ได้สิ่งใดนะครับต้องร้องเพลงให้ประโยคที่คุณร้องเนี่ยมีชื่อของสิ่งสิ่งนั้นอยู่ในประโยค
ใช่นั่นเองนะครับไม่เห็นจะยากเลยเนาะ
แต่ความยากมันคืออะไรรู้ไหมครับคุณแม่
คืออะไรครับ
รุ่นน้องต้องเจอกับรุ่นพี่
โอ้โห ต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับรุ่นพี่ที่สมัครแบทเทิ
เอ๊
ล
กันนภัทรภูมิตา
หน้าตารุ่นพี่กับรุ่นน้องเนี่ยเท่ากันเลยอ่ะ
ผมว่า
หน้าอ่อนเท่ากันเลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ด้วยดูแล้วดูแล้วเน่
ไม่ได้หรอก
นะฮะยิ่งอยู่ยิ่งเพี้ยนนะครับเดือดตานะครับ
นศฉันไม่เคยเห็นเธอมุมนี้เลยนศ เอาออกมา
นะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นที่รุ่นพี่ก่อนนะฮะ
พี่ก่อนเลยฮะ
อ่ารุ่นพี่ก่อนหยิบอุปกรณ์ได้สิ่งไหนนะครับร้องเพลงให้มีชื่อของสิ่งนั้นนะครับ ไม่ คุณการเชิญครับตรงกลางครับใครร้องตรงกลางฮะใครครับ
เอ่อ พี่ขอยกหน้าที่นี้ให้กับ น้องสาวที่น่ารักแล้วกัน
ตรงกลางตรงมาตรงกลาง
แหมพี่กันทำไมน่ารักเงี้ย
หนึ่งสองสามไป
ไหมว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมาก ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ
คำว่าคำว่าไหน
มัน ไหนคะ
ไหนไหน ไม่ไหน
บอกกับฉันได้ไหม พูดให้ชัดได้ไหม
ได้ไหม
อ่า
อ๋ออยู่ที่มันออก accent
ถูกต้องที่รุ่นพี่ได้แล้ว
ได้ไหม
ได้หมด เอารุ่นน้องมีใครลองได้ไหมฮะไม่
เออ
เอามาเลยครับมาเลยฮะตรงกลางเลยครับมา
เมื่อกี้รู้สึกว่ายังไม่ถึงขั้นเท่าไหร่ครับ
ไม่ถึงขั้นนี่รุ่นน้องผม
ดูนี่ครับจำจะดำจำว้าวนะบัดนาวโดนใจ
แจม
ไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอ
อันไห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 ม
มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอ
เอาเป็นไงน้อง โอเคไหมฮะโอเคไหมฮะ
โอเคโอเคโอเค
อ่าอันแรกเสมอกันนะครับคุณกันยังไม่ได้ร้องเลยนะครับวันนี้ อ่าไม่โทรไม่โทร
ไม่โทร
ไม่โทรอ่ารุ่นน้องร้องได้ไหมฮะ ใครได้อ่ะชิวๆอ่ะ
เออแกงส้
เอาแกงส้มมาเอามาเอานี่ฮะหยิบเลยฮะหยิบเลยฮะหยิบเลยเอาเอาก่อนเลยได้เออ
มแกงส้ ม เฮ้ยแกงส้มแกงส้มจะทำให้พี่ผิดหวังนะ
ไอเด็กรุ่นนี้มันเหิมเกริมนี่หวะ ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเล่นละครกันอยู่เหรอ
จัดมา
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราว ลังจะไม่มามาไม่โทร
ข้าวหลัง ข้าวหลังจะไม่มาจ้า
ไม่โทร
ขอให้เป็นหน้าที่ของผม
เอาคุณก้านครับ เป็นคนตลกนะครับเนี่ย
รุ่นพี่จะรอดไหมครับ
อ่ามารุ่นน้องได้ตลอดนะฮะ
รุ่นพี่จะรอดไหมครับ
รุ่นพี่จะรอดไหมครับ
โทรไปก็ไม่รับโทรศัพท์เอาไว้ที่ไหน
อ่า
โทรไปก็ไม่รับโทรศัพท์เอาไว้ที่ไหน
เปลี่ยนอันเถอะอายเขาอ่ะ
อันนี้เขายังมีคำว่าไม้โทรเลยอันนี้มีคำว่าโทรเยอะไม่ได้
อ่า ไม่ได้เอาละครับตอนนี้ วันนี้ทีมรุ่นพี่เป็นรองอยู่นะฮะรุ่นน้องได้ตลอดอามารุ่นน้องจับก่อนมั่ง
อ่าสู้เปล่า
เยอะมากมีหลายอย่างนะครับหยิบมานะครับ อ่า แบงค์พันแบงค์พัน อ่ะน้องซอฟ
นี่น้องสาวผมเลย
อ่าเพลงอะไรครับ
ฮึบฮึบฮึบ เธอได้สอนให้รู้ว่า ว่าความผูกพันมันซื้อความรักไม่ได้ ไม่ใช่คนที่ฝันผูกพันแค่ไหนคงยังไม่ใช่ผิดที่ใจหวังได้ความรักเธอ
ความ
ผูกพัน
อ่าความผูกพันได้ไปแล้วอ่ารุ่นพี่
ครับผม ผมมีอันนี้มา
อะไรรุ่นพี่มีอะไรครับ
โอ้เป็นเพลงของน้องชายผมเลย ลองพันธนาการเธอไม่ใช่
จินตนาการจินตนาการ
เฮ้ย
จิน จินตนาการ
พัฒนาการแปลว่าอะไร
พันธนาการแปลว่าความผูกพันไงพี่ใช้ได้เหมือนกัน
เออขอโทษขอโทษแทนครูภาษาไทยด้วยนะครับที่ที่น้องชายผมมั่ว
เดี๋ยวได้ไม่ได้ถามแม่ผมอ่าแม่แม่ว่าไงแม่
เราถือว่าได้
อ่าได้ได้
ให้เออ
อ่า อีกข้อหนึ่งเอามา
รุ่นน้องอ่ะ
มาครับคุณท่านครับ อ่า มันครับมันมัน
ขอให้เป็นหน้าที่เรา
อ่าน้องสมายน้องสมาย
เห็นเห็นร้องมาหลายเพลง
สมาย
เห็นร้องมาหลายเพลงไม่มีแรปเลยสักเพลง
อ่า
แรปสักเพลงไม่เคยเห็นสมัยแรป
อ่า
หนึ่งสองสามพูดยังไงจะเท่มันจะเท่มันจะเท่ไหมเนี่ยพูดนู่นพูดเนี่ยแต่จะชอบไหมเนี่ยไม่เข้าใจเหรอ พูดยังไงจะเท่มันจะเท่มันจะเท่ไหมเนี่ย
เข้าใจเปล่า เข้าใจเปล่า เข้าใจเปล่ามด เออ
เออ
อ่า อ่าคุณพี่ว่าไงฮะ
พี่กันกลับไปค่ะพี่กัน
เพลงนี้
ออกลงยัง
เพลงนี้ผมขอสองคะแนนแล้วกัน
อ่า ออกลงนะ
เพราะผมตั้งใจมาก
อ่าได้มามามา
ไอ้น้องชาย music
อะไร อะไรคุณกัน
เอ้า
อะไรคุณ
เคยฟังพี่แบงค์ร้องเพลงไหม
ยังไงยังไง
อ๋อหัวมัน ad-lib เป็น ad-lib แล้วไหนมันอ่ะ
อันนี้อันนี้พี่ชอบเอาไปเลยสองคะแนน เรียกว่าเกมที่ผ่านมาที่รุ่นพี่ได้ทดสอบรุ่นน้องเนี่ยถือว่ารุ่นน้องเนี่ยไหวพริบผ่านทุกคน
รุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยถือว่าเก่งกันทั้งคู่
ใช่นะฮะอ่ะก็เดี๋ยวแน่นอนคุณผ่านแล้วคุณก็ต้องฝากซิงเกิลอีกสองเพลงนิดนึงเป็นเป็นของรางวัลนิดนึง
ครับ
ครับผมก็ของผมนะครับ ชื่อเพลงว่าคำอธิษฐานด้วยน้ำตานะครับ
อีกสักครั้ง ฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหน
ครับก็อยากจะขอฝากอีกเพลงนะครับของผมนะครับ ชื่อเพลงรักเธอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you
รักเธอยี่สิบสี่ชั่วโมง
ถูกต้อง
คนลุก คนลุกเพราะเหรอครับ
เพราะ สุดยอด
แม่ก็จะมีมุกอ่าวันนี้นะครับทั้งสามคนเนี่ยอุตส่าห์ให้เกียรติมาแล้วก็คุณกันเดอะสตาร์เนี่ยถือว่าเป็นต้นแบบนะครับเดินอยู่ในวงการได้อย่างมั่นคงนะครับวันนี้ผมให้คุณกันเนี่ยให้โอวาทน้องๆหน่อยแล้วกันนะฮะวันนี้
เดินในวงการได้อย่างมั่นคงมั่นคงขาเขาแข็งแรง
เขามั่นคงเขาเขาเดินเรื่อยๆงานงานเขามีประจำ
อ่าให้โอวาทน้องๆหน่อย
คือก่อนอื่นต้องขอยินดีกับน้องน้องโดมด้วยนะครับผมที่เป็นเดอะสตาร์คนที่แปดของเมืองไทยนะครับผมแล้วก็ยินดีกับน้องๆทั้งแปดคนด้วยละกันนะครับที่ได้มีโอกาสเอ่อเดินเดินทางมาถึงจุดนี้ได้นะครับผมแล้วก็เดินทางมาตามความฝันของตัวเองได้นะครับก็ถือว่าเป็นก้าวแรกแล้วกันที่ที่เอ่อเราเราได้มีโอกาสมาทำงานด้วยกัน แล้วก็ถือว่าเป็นจุดพิสูจน์ที่เราจะได้ออกมาเจอโลกภายนอก ได้เจอโลกแห่งความจริงที่เราต้องทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนได้สู้ๆแล้วก็ตั้งใจกับกับทุกๆวันครับตั้งใจพัฒนาตัวเองในเรื่องของการร้องเพลงเรื่องของการแสดงต่างๆนะครับให้ตัวเองได้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วกันนะครับผมสู้ๆครับ
เย้ การการให้พร นะครับ
ก็ต้องขอบคุณรุ่นพี่ด้วยเนอะที่วันนี้มาต้อนรับรุ่นน้องนะฮะทั้งกันนะครับนนท์แล้วก็ตุ้มตามครับ เพราะฉะนั้นโดมในฐานะที่เป็นเดอะสตาร์นะครับฝากผลงานของ TheStar แปดนิดนึง
ครับผมก็สำหรับเพลงของพวกเรานะครับทั้ง แปด คนเลยเป็นเพลงใหม่นะครับแล้วแต่ละคนก็มีสไตล์ที่แตกต่างกันเพลงเพราะทุกเพลงแน่นอนนะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
แฟนๆทุกคนนะฮะที่ชื่นชอบและเป็นกำลังใจให้กับเดอะสตาร์ TheStar แปดทุกคน
ครับผม
ก็อย่าลืมนะฮะผลงานของพวกเขานี่ตั้งใจทำกันเต็มที่
ครับ
นะฮะเป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยนะครับฮัลโหลอยู่หมดเวลาแล้วนิกกี้
หมดแล้วเหรอ เอาสำหรับวันนี้นะครับพวกเราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เฮ้บ๊ายบาย
และสุดท้ายต้องขอขอบคุณ Index Living Mall นะครับ ที่เอื้อเฟื้อเฟอร์นิเจอร์สวยๆ ให้กับฮัลโหลวันหยุดของเราครับ